เราจะมา
ในซอก
เล่นแมปอะไรนะ
ลูกน้อย
ที่มันแบบ
ข้าได้เห็นแสงแห่ง
ทุกใครใครรู้จักแบบนี้บ้าง ลืมอ่านชื่อแมป ลืมอ่านชื่อแมปก่อนมา
ได้ก็นานโข
แจกชื่อต๊อกต๊อกอุ๊ย
ตอบสนองความพอใจไม่เคย
ชื่อติ๊กตอกอยู่ในคอมเมนต์นะ ฝากไปติดตามด้วยผู้ติดตาม0
ถือเป็นโชคดีที่เรเวนอย่างเราใส่ใจเรื่องความสัมพันธ์ไม่ใช่พลัง
ฝากไปติดตามด้วยนะผู้ติดตาม0คนอะ
และร่วมกันเลี้ยงดูลูกน้อยที่หิวโหย
ฮาเนมาฮาเนมาเจอเกิดจะไปยอดี
เรเวน
ชิบ
ได้ยิน
จื
แทบทุกอย่าง จึงหาอาหารมาเลี้ยงลูกได้เพียงพอ ถึงแม้ว่าโลกรอบตัวเรา
โลกใบนี้ควรจะมีแต่เธอ แต่ว่าถ้าไม่มีเธอ ว่า อัพพามานาคามานาบี เธอคามานาบีคามานาคามานาบี อีอุ๊ยอุ๊ย อารับซับซับอารับซับซับ กุลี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 รับซับซับอารับซับซับ
แต่ต้นไม้ที่
เฮ้ยไม่สิเราจะไม่เป็นบ้านะ
มอสต่อสู้กับความแห้งแล้งอย่าง
นี่ขี้โกงวิธีขี้โกง โอเค อันไหนแข็งก็คือเหยียบไม่ได้นะล้อเล่นเหยียบได้
ชีวิตของนกกระสาดาวเริ่มจะ
นกประสาน อุ๊ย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 ทุกคน
รองรับรังของมัน
เหลืออีกหลายตรงอยู่นะ
และลำธารหลายสาย
ตรงนี้เป็นปอมปอมบุรินเหรอ ตรงนี้เป็นปอมปอมเหรอ บนนู้นเป็น สีชมพูนะ บนนู้นอะ เดี๋ยวเอาขึ้นให้ดู เนี่ย มันเป็นสีชมพูอะ แล้วก่อนเข้ามา มันให้ซื้อ My Melody ด้วยนะ
ใหม่ทุกปี
อันนี้คือ อยู่ในบัญชี
แต่นก
เก่านะ อยู่ในบัญชีเก่า
แม้กระทั่งนกคอ
ในบัญชีใหม่อะ มีเพื่อน200คน
มันเห็นพวกนกหัว
บัญชีหนึ่งอะ เราก็ทิ้งมันไปแล้วบัญชีหนึ่ง
ต้องอาศัยหาบ้านมือสอง
บัญชีหนึ่งอะ เดี๋ยวเรา ใครที่เป็นเพื่อนเราอะ เราดูคลิปนี้อยู่ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้เราจะ เลิกเรียนมาแล้วเราก็จะเล่นบัญชีเก่า
เรื่อยๆ เมื่อนกกระรางหัวขวานกลับมาจาก
อย่าเพิ่งท้อนะ
รังส่วนใหญ่ก็ถูกยึดไปแล้ว
อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งท้อ
นกกระรางหัวขวานได้แต่มองอย่างงง
ให้มันเนื้อให้มันเนื้อมันเนื้อให้มันเนื้อปี
ขณะที่นกเบนจัดการบ้านมันอยู่
เดี๋ยวเอาสีชมพูเป็น EP 2ก็แล้วกันนะ เดี๋ยว
นกมันเฝ้าดูมานานพอแล้ว
ต่อซากุระให้นะ มีคนขออยู่ว่ารอ EP 2อยู่นะ เดี๋ยวจัดให้นะคะ รอก่อนนะ
นก
เดี๋ยวรอหนูก่อน
ถ้าไม่เชื่อว่ามันจะไร้มารยาทขนาดนี้ ก็เลยส่งเสียงดังเป็นการประท้วง
ชึบ มีใครยังรอเกมซากุระ EP 2หนูอยู่บ้าง
เจ้าของ
สีชมพูแล้วเหรอ จบ
โยนของ